เด็กชายชนโต๊ะไม่กล้าบอกครู ปล่อยจนชายโครงซ้ายบวม วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ขอความช่วยเหลือ ขอเล่าเรื่องของน้อง เด็กชายคำอายุ 8 ปี เรียนอยู่ชั้นป 2/5 บิดามารดามีอาชีพรับจ้าง อาศัยอยู่บ้านเช่า หมวด 6 บ้านอรุโณทัย วันนี้ครูพาน้องมาหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากมีเลือดออกจากแผล เพราะน้องชนกับโต๊ะ แต่ไม่กล้าบอกครู ครูทราบเรื่องจากเพื่อนอีกที พอมาถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสอบถามอาการ ดูแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้ แต่เป็นมานานแล้ว ตั้งแต่ก้อนบริเวณข้างซ้ายตรงชายโครง น้องเริ่มก้อนเท่าไข่ไก่ โตขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ก้อนเท่าไข่นกกระจอกเทศ ถามน้องว่าทำไมถึงไม่กล้าบอกครู น้องบอกว่ากลัวครูพามาหาหมอ น้องไม่มีบัตรทอง กลัวเสียเงิน ครอบครัวไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีบัตรทอง ทางโรงเรียนและทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอรุโณทัย อยากขอความช่วยเหลือจากผู้ที่มีกำลังทรัพย์ ช่วยเหลือน้องให้ได้รักษาต่อ ซึ่งยังไม่รู้ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งทำให้มีผู้ใจบุญบริจาคเงินเข้ามาจำนวนมาก ต่อมาได้มีการโพสต์ขอแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการรับเงินบริจาค ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่า เห็นน้องมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอรุโณทัยแล้ว ได้คุยกับน้องก็รู้สึกสงสารน้องมาก เลยบอกคุณครูขอโพสต์หน่อยนะคะ เผื่อมีคนอยากช่วยน้องบ้าง ไม่มากก็น้อย พอโพสต์ไปสรุปว่ามีคนช่วยน้องเข้ามามาก จนครูตกใจ เลยขอปิดบัญชีรับบริจาคจากบัญชีคุณครูก่อน ทางโรงเรียนจึงปรึกษากันว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องเงินของน้อง เพื่อให้สบายใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้ก็สบายใจว่าเงินได้ใช้จ่ายในการรักษาน้องจริง ไม่มีใครเอาไปใช้เป็นการส่วนตัว เพราะบางคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยเข้าใจบริบทของคนชายแดนบ้านเราว่า น้องไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีบัตรทอง แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำบัตรประชาชน บางคนว่าเราเป็นมิจฉาชีพ เรายินดีให้ตรวจสอบว่ามีโรงเรียนจริง มีเด็กป่วยจริง ตอนนี้ขออัปเดตอาการของน้อง ว่าน้องได้ถูกส่งตัวไปถึงโรงพยาบาลนครพิงค์แล้ว แต่หมอให้ไปอีกทีในวันจันทร์เพื่อตรวจหาสาเหตุของอาการป่วยของน้องว่าเกิดจากสาเหตุอะไร มีแนวทางรักษายังไง สรุปยอดเงินของน้องในเวลานี้ เงินโอน 44,479 บาท เงินสด 3,700 บาท เป็นค่ารักษาโรงพยาบาลเชียงดาว 913 บาท เงินสดให้ผู้ปกครอง 2,787 บาท ทำให้ตอนนี้เงินสดคงเหลือ 0 บาท ส่วนเงินโอนจะใช้ในการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นสอบถามผู้โพสต์ ทราบว่าเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอรุโณทัย ซึ่งแจ้งว่าขณะนี้น้องได้กลับไปพักที่บ้านแล้ว ในพื้นที่ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรอไปตรวจหาสาเหตุที่โรงพยาบาลนครพิงค์ในวันจันทร์ จบข่าว สวัสดีครับ